ครับวันนี้นะครับบริษัท L&P Funbike ของเรานะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้าชั้นนำของประเทศไทย นะครับ ภูมิใจนำเสนอรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกับ AI ห้าร้อย Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์แบบล้ำสมัยนะครับ กับ รถรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ รูปลักษณ์นะครับล้ำสมัยกับดีไซน์นะครับที่ นะครับแปลกใหม่นะครับสไตล์ robot นะครับพร้อมทั้งอุปกรณ์การใช้งานครบครันเลยนะครับ นะครับว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับแบบดิจิตอลนะครับภาพคมชัดนะครับปริมาณแบตเตอรี่ นะครับ พร้อมทั้งนะครับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ แอล อี ดี ระบบล็อกความเร็ว นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับไว้ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินกับความปลอดภัยล่าสุดกับ AI ห้าร้อย นะครับ L&P ภูมิใจนำเสนอนะครับ พร้อมทั้ง นะครับกล่องสัมภาระนะครับเก็บสัมภาระใต้เบาะคนขับ นะครับทั้งเบาะคนขับและเบาะคนซ้อน นะครับพื้นที่ใช้งานกว้างขวางนะครับปลอดภัยกับกุญแจนิรภัยล็อกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องความปลอดภัยและก็สมรรถนะในการใช้งานกับ AI ห้าร้อย Artificial Intelligence รถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกันทั้ง ห้า เฉดสีนะครับดังที่ เราเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเพื่อนผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะครับที่ L&P Funbike หรือในเพจ นะครับพร้อมทั้ง นะครับที่ตามห้าง Big C Makro ทั่วประเทศเลยวันนี้นะครับ